สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ KhunTao ก็จะมานำเสนอวิธีการทำบะหมี่แบบไต้หวันนะคะ ซึ่งอร่อยมากค่ะ อันนี้ขอ confirm เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำกันยังไงนะคะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ จะพามาดูนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการทำบะหมี่ไต้หวันนะคะ ก็จะมี ใบกะวาน พริกเสฉวนนะคะ ของไทยไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพริกหอมหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ลูกกะวานดำค่ะ พริกไทย แล้วก็โป๊ยกั๊ก ชะเอมนะคะ จริงๆตามสูตรจริงๆเนี่ยเขาจะมีเก๋ากี้ด้วย แต่ว่า KhunTao ไม่มีก็เลยใช้แค่นี้นะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นขิงค่ะ กระเทียม หอมนะคะ ที่ฝานไว้แล้ว แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็เนื้อเนื้อวัวนะคะ หั่นชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ คือให้มันมีความหนาค่ะ ไม่ไม่บางค่ะ ไม่ใช่แผ่นบางนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ ตามสูตรต้นตำรับที่เขาใช้จริงเนี่ย ก็คือเขาจะใช้น้ำตาลกรวด แต่ว่า KhunTao ก็ใช้เท่าที่มีนะคะ จากนั้นก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็จะมาดูส่วนซอสและเครื่องปรุงนะคะ ก็ KhunTao จะใช้น้ำส้มสายชูค่ะ คือตามสูตรจริงเขาจะใช้ไวน์ แต่ว่าคนมุสลิมก็จะไม่ทานไวน์ ไม่ทานแอลกอฮอล์เนาะ เราก็จะใช้น้ำส้มสายชูแทนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ อันนี้ KhunTao ก็ประยุกต์เอาค่ะ เพราะว่าคนจีนเขาก็จะมีซอสในแบบของเขานะคะ KhunTao ก็จะใช้เท่าที่มี แล้วก็ซอสปรุงรสแม็กกี้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยว แล้วก็พริกป่นค่ะ เกลือก็จะมีเท่านี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นบะหมี่แห้งค่ะ อันนี้จะเป็นบะหมี่ไข่ค่ะ ต้องเอาไปต้มไปลวกอีกทีให้สุกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาเครื่องเทศค่ะ มาคั่วนะคะ ให้หอมค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ใช้ไฟแรงเลยนะคะ แล้วเราก็คั่วเร็วๆเนี่ยแหละ มันจะได้ไม่ไหม้เนาะ ระยะเวลาการคั่วก็ไม่นานมากค่ะ ประมาณหนึ่งนาที เกือบหนึ่งนาทีก็ได้แล้วค่ะ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ เราเอาแค่พอหอม โอเค ปิดไฟค่ะ แล้วก็รอให้เย็นนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมผ้าขาวบาง แต่ว่าไม่มีค่ะ ก็เลยเอา เอ่อ ผ้าที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นผ้าฮิญาบที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่เป็นผ้าฮิญาบซับในอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาห่อ สมุนไพร เอ้ย เครื่องเทศพวกนี้นะคะ ห่อเสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทีหลังค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มทำในส่วนต่อไปเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วย เอ่อ ขิงค่ะ ใส่ลงไปเลย KhunTao ชอบเยอะๆค่ะ เพราะว่ามันทำให้หอม ชอบกลิ่นของขิงค่ะ ขิงจะขิงเชียว แล้วก็จากนั้นก็ใส่ เอ่อ หอมใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม จริงๆก็ใส่ทีเดียวก็ได้เนาะ จะใส่ทำไมทีละอย่าง วันนี้เสียง KhunTao ค่อนข้างจะเครียดๆนิดนึงนะคะ KhunTao มีความเหนื่อยค่ะ เหนื่อยล้า ก็คั่วๆคนๆนะคะ คั่วจนหอมหดตัวไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ เอิ่ม มะเขือลงไป คั่วจนมะเขือมันนิ่มหน่อยอะค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเลย อยากจะบอกว่าบะหมี่ เอ่อ ไต้หวันเนี่ยมันอร่อยมากจริงๆค่ะ คือแต่ก่อนนะคะ KhunTao ทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นสักเท่าไหร่ค่ะ รสชาติไม่ค่อยดีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบไทยค่ะ แล้วพอได้ย้ายมาที่ Ajman เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปกินร้านอาหารจีน มัน มันอยู่ในฟู้ดคอร์ทค่ะ ก็เลยลองสั่งบะหมี่ดู เพราะเราอ่ะเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยว เราก็จะลองพวกบะหมี่ พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะคะ ก็พอลองแล้วร้านเนี้ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไต้หวัน KhunTao ก็มารู้ทีหลังนะคะว่ามันเป็นของไต้หวัน แล้วมันอร่อยมากเลยค่ะ KhunTao ชอบมาก แต่ว่าก็ไม่สามารถกินบ่อยๆได้ สำหรับเรามันก็ราคาค่อนข้างสูง แล้วพอมาช่วงหลังๆเนี่ย ลูกๆก็ชอบด้วยค่ะ ก็คือแบบอร็ดอร่อยกันมาก แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบลูกทุกคนชอบเนี่ย แล้วแบบไปจ่ายเงินที่ร้านเนี่ยมันก็ราคาแพงมากเลยนะ ก็เลยพยายามค้นหาสูตรค่ะ ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงกันนะ ค้นหาทาง YouTube นะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอค่ะ เจอสูตรแล้วแบบหน้าตามันใช่เลย แล้วเราก็เลยลองทำ ทั้งที่มีเครื่องไม่ครบนะคะ แล้วออกมามันใช่เลยค่ะ KhunTao ดีใจมาก แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเงินให้กับร้านอีกต่อไปแล้ว ก็คือทำกินเองค่ะ แล้วก็ได้ปริมาณเยอะด้วย ถูกกว่าด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็มะเขือก็นิ่มได้ที่แล้วเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่พวกเครื่องปรุงซอสต่างๆลงไปค่ะ ไอตามสูตร YouTube ที่ดูเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้ซอสแบบของจีนนะคะ แต่ KhunTao ก็ใช้แบบที่เรามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ใส่ไปก่อนสักครึ่งทัพพีนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสปรุงรส ใส่ไปครึ่งเหมือนกัน แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ไม่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่อันนี้เพื่อสีสันเฉยๆ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ KhunTao ประยุกต์เอาค่ะ จริงๆของเขาเนี่ยมันเป็น ไม่รู้มันมันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นเป็นเต้าเจี้ยวผสมกับพริกค่ะ แต่ KhunTao ไม่มี KhunTao ก็ใช้เต้าเจี้ยวเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี้ก็ของอินเดียนะคะ คือจริงๆ ถ้าถ้าบ้านเราอยู่ที่ไทยทำก็ใช้พริกไทยเนี่ยแหละค่ะ พริกของของของคนไทย พริกป่นไทย ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แทนไวน์ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากประมาณสักช้อนโต๊ะอะจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ KhunTao ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็ใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมรสทีหลังพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกทีว่าถูกใจไหม จะเค็มไปจะหวานไปแล้วแต่ชอบค่อยปรุงทีหลังได้ค่ะ แต่ก็หลักๆก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ ตามด้วยเนื้อวัวค่ะ ก็คั่วให้เนื้อวัวมันสุกข้างนอกหน่อยนึงแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำลงไปค่ะ อย่างบะหมี่ไต้หวันที่ไปลองทานที่ร้านใช่ไหมคะ ครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยก็ราคาประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดียวห้ามค่ะ ผ่านไปผ่านไปนะคะ ผ่านไปหลายปี สี่ห้า ปีตอนนี้ก็ราคาก็เกือบจะ สามสิบ เดียวห้ามแล้วค่ะต่อถ้วย ก็เลยเออเนี่ยแหละทำได้เองเรารู้สึกดีใจมากภูมิใจมาก ไม่ต้องเสียตังค์อีกแล้วนะคะ ก็รอให้น้ำมันผุดๆๆๆหน่อยแล้วกันเนาะโอเค ตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำใน เอ่อ นี้น่าจะประมาณ สอง ลิตรนะคะ ก็ใส่ไปประมาณ สอง ลิตร และที่ลืมไม่ได้ก็คือ เอ่อ เครื่องเทศที่เราคั่วแล้วก็ห่อไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงสุดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวปิดฝา แล้วก็เปิดไฟแรงสุด ให้น้ำเดือดสุดๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเบาไฟลงค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เราก็ต้อง เอ่อ เบาไฟค่ะ ให้มันตุ๋นต่อไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เบาไฟ ลง ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมตอนท้าย แล้วถ้ามีอะไรต้องปรับปรุงเนี่ยเราปรุงทีหลังกันนะคะ ระหว่างที่รอน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ตอนนี้KhunTaoก็จะไปต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นเอาไว้ค่ะ เส้นบะหมี่ที่จะใช้นะคะ เอ่อ จะใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่แนะนำว่าให้เลือกเป็นเส้นแห้งแล้วเอามาต้มเองดีกว่าค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นพวกเส้นอูด้ง เส้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นยากิโซบะอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ค่ะ มันจะเข้ากับ อ่า บะหมี่ไต้หวันมากกว่าค่ะ ตอนนี้น้ำสำหรับต้มเส้นก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่เส้นลงไปเลย แพ็คเนี้ยถูกมากค่ะ ประมาณสี่เดียร์ฮัมนะคะ หรือว่า เท่าไหร่อะ สามสิบ สามสิบสองบาท คือที่ว่าถูกก็คือถูกสำหรับ เอ่อ คนที่อยู่ Emirates นะคะ ถ้าของไทยก็ราคาอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ KhunTaoก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้แล้วว่าราคาของที่ไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะนะคะ ดูปริมาณแล้วไม่น่าจะพอสำหรับครอบครัวเรานะคะ ก็เลยจะใส่เพิ่มลงไปอีกค่ะ คือลูกชายอ่ะเขาชอบมากเลย ลูกสาวด้วย อร่อยค่ะ ชอบมากกว่าก๋วยเตี๋ยวไทยที่KhunTaoทำซะอีกนะคะ คือรสชาติมัน เข้มข้นกลมกล่อม คือโอ๊ย บรรยายไม่ถูก มันคือมัน มันหอมด้วยอ่ะ มันหอม หอมขิง หอมเครื่องเทศต่างๆอะนะคะ เส้นบะหมี่ของเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหม แล้วก็นี่ก็จะเป็นผักที่ใส่ในบะหมี่นะคะ คือโดยปกติเขาจะใช้กวางตุ้งค่ะ แต่ว่าKhunTaoไม่มีก็ใช้เท่าที่มีนะคะ ก็คือใช้กะหล่ำแทน ตอนนี้ก็รอให้น้ำซุปสุก ให้เนื้อสุกนุ่มดีค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติค่ะ KhunTaoก็ใส่เกลือเพิ่มลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะบอกว่ายังไงดีคือมันอร่อยมากค่ะ มาชาอัลลอฮ์ ตอนนี้เราก็จะไปตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ด้วยความที่ไม่มีกวางตุ้งแล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ สีมันก็อาจจะซีดๆนิดนึงค่ะ แต่ความอร่อยเนี่ย confirm ค่ะ อย่างไรก็ตาม KhunTao ก็แนบรูปที่เคยทำไว้มาให้ดูด้วยนะคะ ถ้ามีเครื่องครบนะคะ มีผักครบเนี่ย สีสันก็จะน่าทานมากขึ้นค่ะ และถ้าชอบนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ และช่วยสนับสนุน KhunTao ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ